สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่าป้าลุง ยามแลง
จะตื่น
จนตื่นน้องคิดอ่ะ
จะตื่น
ต่อป้าลุงต่อ ยังบ่แล้ว ต่อทำคูต่อป้าลุงเอ้ย
ทำคูต่อ เออ มันก็สิบ่ต่อใช่ไหมเนาะ
อ้าว น้องคิดก็ได้ หยอกว่าซั่น ต่อสิต่อทั่วว่าซั่น ทำต่อ แดด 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 แดดป้าลุงเอ้ย
แดดมาอีกแล้ว
แดดมาอีกแล้ว แต่ว่าค่ำ ค่ำแล้วยังแดดอยู่
ป้าลุง ไผใจดีก็มาซอยแน่
ไผใจดีก็มาซอยแน่ว่าซั่น
สบายดีป้าลุง
สิแล้วล่ะ
สิแล้ว
สองคู
นี่อีกสองคูว่าซั่น สองคูตัวใด
ตัวนี้กับตัวนั้น
ตัวนี้กับตัวนั้น ตัวนี้ตัวนั้น จังนั้นก็แล้วล่ะ
ไข่ก็แดดเช้าอยู่ได้
ยามแลงก็ยังแดดคือเก่าป้าลุงเอ้ย
ยามแลง
โอ้
นี่ ตอนยกแล้วแล้วสิลงน้ำต่อบ่ลุง
เอาสิลงน้ำต่อซั่นบ่ตาวะ นี่ก็เป็นบ่อนไฮ่นาป้าลุงเอ้ย
หากุ้งหาซิวก่อน
เขาตามคันไฮ่คันนา
บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้แหละ
บรรยากาศยามแลง แดดแน่ป้าลุงเอ้ย
เบิ่งมาชมเด้อ
ก็เดี๋ยวพากินฮอดบ้านกัน พากันกลับบ้านเด้อ ช่วงนี้แฮงช่วงโควิดซ้ำ กลับมาอยู่บ้านเนาะ ของนาเฮา
อยู่แบบบ่ต้องย้านโควิดเนาะ
อยู่แบบบ่ต้องย้านโควิด ว่าซั่นบ่ตาวะ
โควิดก็บ่ต้องมีดอกเด้อ
น้องคิดได้กระเป๋ายังคือใหญ่แท้ กระเป๋าเงินล้านบ่
บ่แม่น
บ่แม่นว่าซั่น
ซื้อน้ำหวานหิวบูบอยให้กินก็บ่ได้นะ
กระเป๋าไว้ใส่โทรศัพท์ต้องมี
กระเป๋าไว้ใส่โทรศัพท์ว่าซั่นน้องคิดอะ
โทรศัพท์ต้องมี เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถือกระเป๋า
มาเด้อป้าลุงเด้อ เฮ็ดอันแป้งคูหมากแตง ยกล่อง
ประมาณแปด
เกียมสิปลูกหมากแตง มาซอยแหน่ป้าลุง มาซอยแหน่ มาซอยอัน ซอยฟรีกินฟรีป้าลุงเอ้ย
เอาไผมาซอยตอนนี้กินฟรีทั้งคนทั้งหมากแตง
ป้า ทั้งคนทั้งหมากแตงว่าซั่น
แต่น้องสิกินฟรีบ่ได้เพราะว่ายังเด็ก
แบ้ น้องคิดว่า
ต้องเฮ็ดไว้ขอบมันก่อนเนาะ อย่ามันเจือน
เฮ็ดขอบมันก่อนบ่ตะวะ อย่ามันเจือน
แล้วเราก็ขนดินขึ้นเป็นร่องเป็นร่องเด้นี่ที่เฮ็ดแล้ว
แม่น
ไปแล้วนี่
ที่เฮ็ดแล้วนี่ก็ป้าลุงเอ้ย มื้ออื่นก็สิได้ลงฝุ่นแล้วป้าลุงเอ้ย
มื้ออื่นก็ลงฝุ่นเนาะ มื้ออื่น
ลงฝุ่น ลงปุ๋ย
ลงฝุ่นแล้วก็
ลงปุ๋ย
ปุ๋ยเนาะ ก็ย่ำย่ำย่ำเข้ากันแล้วก็เตรียมปลูกเลย
ย่ำย่ำเข้ากันแล้วก็ปลูกเลยป้าลุง
หยอดเม็ดเนาะ
แม่น หยอดเม็ดเลย บ่ยากกล้า บ่ยากกล้าเบี้ยมันป้าลุง หยอดเม็ดลงเลย
นี่จะหยอดเม็ดแล้วก็หาบน้ำหด
แม่น อันที่อันหัวอ้อมอยู่นะบ่แม่นอัน หมากแตงบ่แม่นหยังได้ป้าลุงเอ้ย หญ้า
แม่ตาเพิ่นสิปลูกแตงไฮ่ละ ฟาดหญ้าขึ้นมา
หญ้าขึ้นก่อนป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ ผู้หญ้าเราเขียวงามกะดอ
บ่าวต้าซินเหรอป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดมาตั้งแต่อายุส่ำน้องคิด
แม่น เฮ็ดมา
พ่อแม่พาเฮ็ดแหละเนาะ
พ่อแม่พาเฮ็ดแต่ยังน้อย
เฮ็ดแต่ยังน้อย เลยพอได้เนาะ
แม่น
บ่าวต้าซิน
บ่าวต้าซินแล้ว
ทุกอย่างเนาะ ตัดหลัวตัดพื้นได้เบิด แต่
ตัดข้าวอันพื้น
ใส่เหล็กตัดดึง
เหล็กตัดอันแขนเฮาเองป้าลุงเอ้ย ดึงไปดึงมา ญาดกันหั่นแหละป้าลุงเอ้ย เหล็กตัดญาดกัน
เอา บางเทื่อขวานหีหมู ขวานหีหมูก็บางทีฟันไม้ตะเลยใส่ตีนเจ้าของบาดก็มี
ขวาน
แบบความทุกข์ยากแต่ยังน้อย โอ้ย
แม่น
ข้าวน้องมิตรแล้วป้าลุงเอ้ย เป็นไข้แน่
ก็บ่ไข้ละเติบ บ่ไข้แน่ บ่ไข้ปานใด ก็ได้เฮ็ดซอยกันเบิดทุกคนป้าลุงเอ้ย น้องคิดมาก็ยังได้เฮ็ดป้าลุง
แม่น
รุ่นน้องคิดมาก็ได้
ซอยกันเนาะ
แม่น ฮู้จักซอยเวียกซอยงานกัน
เพราะว่ามันสิบ่เป็นหยังเลย
เอ้า สิบ่เป็นหยังเลยน้องคิดว่า ถ้าบ่ซอยกัน
มาน้องคิดผัวชวนปลูกบ่เป็น
ป้าตะ
ผัวได้ปลูกผู้เดียว
ท่งไฮ่ท่งนาก็ตอนนี้ก็เขียวแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ว่าดินน่ะจนแห้งเลย จนขาวเลย เบิ่งแหน่ป้าลุง โอ้ ดินน่ะจนขาวเลย หน้าท่งนี่ ฝนบ่ตกมา สภาพ โพดโพ ฝนบ่ตกมาเลยป้าลุงเอ้ย โอ้ เบิ่งบ่าวต้าเฮ็ดง่ายๆ ป้าลุงเอ้ย
เหยียบเอาเลย
เหยียบมาเลย
มื้ออื่นเนี่ย เฮาก็สิได้มาแปลง
แม่น
หัวหญ้านี่เฮาก็สิได้เก็บออก
แม่น
ส่วนเข้าไป
เบิ่งหญ้าป้าลุงเอ้ย ผู้
สิได้เอาคาดมากวาดออกแล้วป้าลุง
เมื่อวานนี้เอาคาดกวาดออกบ่เบิด ค่ำก่อน หญ้าก็หลาย ปลูกมาก่อน โอ้ย ปลูกปีแล้วนี่ก็หญ้าก็บ่หลาย ปลูกปีแล้วนี่นะ
บ่หลายเขาตอนนี้ซ้ำ
บัดเด็กมาตอนนี้ผัดหญ้าผัดหลาย
ตอนเดียวตอนหนึ่งอยู่พุ้นเนาะ
แม่น ตอนหนึ่งก็จะพุ้น หญ้าก็หลายคือกัน
เปลี่ยน
ผู้ใดเห็นใจก็มาซอยแน่น้องคิดเอา
ถือน้ำแข็งและน้ำแดงมาพร้อมเด้ บัดสิแล้วเกียมเมือ
เบิ่งไว้ บ่าวต้าเพิ่นเฮ็ดนั่นนี่ ทางน้องคิดเพิ่นก็
อู้งานแล้วบ่ลูก
อู้งานแล้วว่าซั่น
บ่าวต้าก็เหือย่อยเหือหยังนะ
บ่าวต้าเหือย่อยเหือหยัง น้องคิดนะอู้งานแล้ว สงสัยสิบ่แล้วอยู่เบิ่งทรง พุ้น
น้องคิดว่าอู้แล้วน้องคิด
นี่ก็เป็นพายเนาะป้าลุง บ่อนสิหดนี่แหละตัวนี้
นี่แหละน้ำพายสิหาโพดเนาะ
แม่น หาโพดป้าลุง หาโพดเอา
ให้น้องคิดว่าคนเดียวน่ะ น้องคิดบ่เห็นแต่คนเลยหาว่าอย่างเดียว
เอา
ว่าจัด
มื้อเดียวขาดมากวาดออกหัวหญ้า
มื้อเช้าขวานมาก่อนเอาว่าตะวะ
หัวหญ้าหลาย
หญ้าหลายป้าลุงเบิ่งหน่อยพุ บ่เคยเห็นหญ้าหลายปานนี้ป้าลุงเอ้ย ปลูก มาก่อนก็ได้ ไถคาดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยป้าลุงเอ้ยดินน่ะ
ลองเบิ่ง
มุ่นแบบนี้
เอาจกคือเก่ากะ
อ้าวเอาโจกว่าซั่นบ่ตะวะ
เจอจกมันน่ากลัวเลยป้าลุง
บ่ตะเพิ่นว่าเอาจกไวกว่าเพิ่นว่า
เปลี่ยนเอาจกอีกแล้วป้าลุง เพราะว่า บอนมีหัวหญ้าหลายก็ต้องเอาจกเนาะ
แม่นสอนบ่ได้
เนี่ยเนาะ โอ้ชีวิตกรรมกร เพื่อสิได้เงินเข้ามาแต่ละบาทไว้เขาง่ายป้าลุงเอ้ย
แม่น
บ่ตาสาเหตุที่มา อันนี้ก็บ่ได้ไปขายตลาดเลยเนาะแต่ละมื้อ
บ่ตาเพิ่นก็บ่ได้ไปขายตลาดป้าลุง
โอ้ยลำบากหลายป้าลุงเอ้ยไปขายตลาด
แม่น
บาดโควิดมาแฮงก็ลำบากบ่มี
แฮงบ่มีซ้ำ
เงินคำอยู่ล้าๆเลย
อยู่ล้าๆอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดแนวนี้แหละป้าลุงเอ้ย
เฮ็ดเวียกแล้วก็หาอยู่หากินกินแต่ละมื้อกิน
แม่น
วัน
หากินไปวันๆ
หากินก็หาแบบบ้านนอกเฮาเนาะ บ่ได้ซื้อ นอกจากบ่มีอะลีอะลอเนาะจังได๋ จกออกมาซื้อ ซื้อหลายก็บ่ได้
แม่น
เงินบ่ได้หาเนาะ
เงินบ่ได้หาป้าลุงเอ้ย เงินบ่หลาย นี่เฮาก็ ทำคูก็ใกล้สิสำเร็จแล้วป้าลุง
ใกล้แล้ว
แม่น
ใกล้แล้วป้าลุงเอ้ย เสียที
ใกล้แล้ว
หญ้าหลายโพด
ใกล้สิได้ขึ้นแล้วแหละป้าลุงเอ้ย
ขึ้นนี่ก็ไปหาอันนั้นได้นี่ สอนกุ้ง
หาสอนกุ้ง
ขึ้นนี่ก็จะไปสอน
หาสอนกุ้งกับป้าลุงเอ้ย
หากินแบบบ้านเฮามันก็ต้องแบบนี้นะ
หากินยามแลง
ไม่ต้องซื้อ อยู่บ้านเราไม่ต้องซื้อ ถ้ามีแตงกวาก็กินแตงกวาทั้งอาทิตย์
นี่ก็จะปลูกแตงกวาแตงค้างหั่นแหละป้าลุง แต่ว่าค้างมันเฮาก็สิได้เอาไม้ติ้วเอา
ไปตัดไม้ติ้วเนาะ
แม่น ตัดไม้ติ้วเอา
ง่ายเด้ บางคนเบิ่ง เอ้า ปลูกแตงกวาบ่ได้ยาก แต่บาดเฮ็ดตัวจริงโคตรยากเลย
แม่น ยากขนาด
สิมาแปลง สิมาไถแน่ แปลงคูแน่
บางคนผู้ซื้อเพิ่นก็ต่อเอา เพิ่นว่าเฮ็ดบ่ยาก เพิ่นว่า เพิ่นต่อ ที่แท้เฮ็ดแล้วยากกะด้อป้าลุงเอ้ย ฮะ เพื่อสิหดน้ำให้มันใหญ่อีก
เพื่อหดน้ำให้มันใหญ่
ไปเลาะขายให้อีก
ถ้าฝนบ่ตกก็หดตลอดเลย
แม่น
หดจนเท่าขายเบิดเนาะ
หนูก็ไม่ไหว
ผู้ไปขายก็มาแต่ขายก็ลงมาหดต่อเนาะ
แม่น
ไผว่าบ่ลำบาก ลำบากเด้อป้าลุง เบิ่งเอาเด้อ
ลำบากหลาย
ถ้าไผที่ไปเห็นเขาเจ้าขายนั่นขายนี่ ถ้าขายแตงกงแตงกวา ขายถั่ว ไปต่อเขาเจ้าหลายกะให้คิดเห็นตอนเฮาปลูกเนาะ ปลูกยากป้าลุง
แม่น ผู้ใดบ่เคยปลูกกะบ่ฮู้ป้าลุงเอ้ย
แม่น ถ้าไผบ่เคยปลูกบ่ฮู้เนาะ
แม่น
ว่ามันลำบากส่ำใดเนาะ ที่จริงลำบากสุดเลย
ปลูก คันปลูกหน่อยก็ได้ขายก็ได้เงินบ่หลายป้าลุง
เพื่อสิเป็นแตงกวาหมากหนึ่งเนาะ บ่แม่นของง่าย
แม่น โอ้ ทางน้องคิดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ทางนั้น
บางเทื่อก็ถืกวิกฤตได้บ่ลุง เคยมีเนาะ เฮาปลูกกำลังงาม ผู้เขาอาโลเฮิงซาเขาปล่อยงัวมากิน
อ๋อ
ผู้อาโลเฮิงซาก็มีคือกัน
ผู้อันอิจฉาป้าลุงเอ้ย บางคนอิจฉาเพิ่นก็ปล่อยงัวมากินบ่ตา
แม่น ผู้เขาอิจฉาก็ปล่อยงัวมากินก็มีเนาะ หลายคนอาจสิเข้าใจความหัวฮ้อนในวิกฤตนั่นเนาะ เพื่อเฮาสิปลูกเป็นหมากแตงมา
ความหัวฮ้อนบ่ตา บ่ตา
บ่ตาเป็นคนหัวฮ้อนและใจฮ้อนพร้อมเนาะ ถ้าเฮ็ดหยังนี่อยากปุบปับปุบปับปุบปับเฮ็ด อันนั้นก็อยากเฮ็ด อันนี้ก็อยากเฮ็ดเนาะ
เวียกกลางคืนเนี่ยบ่ได้เฮ็ดบ่ เวียกกลางคืน
กลางคืนน่ะ บอกบ่ได้
บอกบ่ได้ว่าซั่น <laughs> ว่าหยังดอกเพิ่นไปเยื้องปะลูกเอ้ย เวียกกลางคืนน่ะ เพิ่นว่าบอกบ่ได้ เพิ่นว่า
เยื้องหอยเยื้องปลาบ่ ใส่เบ็ดใส่
เพิ่นว่าบอกบ่ได้ เพิ่นว่าหากไปหาเยื้องคู่มื้อปะลุงเอ้ย
โอ้ บ่าวต้าหยุดหลายมื้อเด้ เนื่องจากว่าเพิ่นบ่ให้ไปเนาะ แม่ตาบ่ให้ไป เพิ่นว่า
มีแต่เอามาให้ไป
กลางเว็นก็บ่ได้อยู่เนาะ กลางเว็นก็บ่ได้อยู่คือนั่นแหละเนาะ เฮ็ดเวียกทุกอย่าง ถ้าบ่าวต้าบ่มานี่ บ่าวต้าก็เกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่เฮือนเนาะ
แม่น เอ้า ใกล้สำเร็จแล้วปะลุงเอ้ย
เมื่อยหลายปะลุง
เมื่อยหลายว่าซั่น เมื่อยปะลุงเอ้ย
เหื่อน่ะสุดยอดเลย
ข้าแต่บ่แดดละบัดนี้ เมฆบัง
เป็นคนเหื่อหลายนะ
มาไหนก็สมาพักวันละปะลุงเอ้ย น้องมิตรก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละปะลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อปะลุง
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าเด้อปะลุง เป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องเด้อจ้า บ๊ายบาย